จากคุณผู้ชายอายุ 45 ปีนะคะ ซึ่งภรรยาเนี่ยอายุ 40 มีบุตร 2 คนค่ะ ผมเนี่ยมีอารมณ์อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3-4 ครั้ง แต่ขอมีอะไรกับภรรยาเนี่ยภรรยาบอกไม่มีอารมณ์ เลยไม่มีความสัมพันธ์กัน ตอนนี้เนี่ยเป็น 3-4 เดือนถึงจะมีครั้งหนึ่ง พูดคุยกันปกติดี แต่พอจะมีอะไรด้วยเนี่ยเขาไม่มีอารมณ์ แบบนี้เนี่ยแฟนผมจะเรียกได้ว่าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหรือเปล่าครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดแบบคอมมอนเลยนะคะ เป็นปัญหา
<chuckles>
อันดับต้นๆเลยคือความต้องการทางเพศไม่ไปด้วยกัน
ค่ะ
และคุณผู้หญิงเนี่ยอายุ
อืม
40 ลูก2คนเนี่ยโหเหน็ดเหนื่อยมากเลยนะคะ
ค่ะ อาจริง
สมมติลูกคนเล็กยังไม่กี่ขวบเนี่ยนะคะ ก็จะเหนื่อยมากเลย
ค่ะ
ดังนั้นก็ความต้องการทางเพศเนี่ยมันสัมพันธ์โดยตรง
อืม
กับความสุขนะคะ ความสุขทางกายและทางใจ
ค่ะ
ดังนั้นก็ต้องดูว่าเขามีภาระมีอะไรมากมายไหมนะคะ มีความสุขทางกายทางใจ
อืม
มีความแข็งแรงทางกายทางใจเพียงพอไหมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ 3-4 เดือนครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เรียกว่าน้อย แต่ก็มีได้ นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าทำไม 3-4 เดือนเรามีได้ ตอนนั้น เราทำอะไรแฟนถึงยอม
<chuckles> ค่ะ
นะคะ แล้วก็กลับไปจำลองเหตุการณ์นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือช่วงนั้นไม่ค่อยเหนื่อย
ค่ะ
ช่วงนั้น
อืม
ดีต่อกันมากเลย พูดจาดีกันต่อกันมาก เป็นช่วงวันเกิดนะคะ มีเค้ก มีของที่ระลึกให้
อา
หรือของขวัญที่เขาอยากได้ให้อะไรเงี้ย
มีของกำนัลให้ <chuckles>
สรุปว่า
ค่ะ
นะคะ เป็นปัญหาที่คอมมอนมากนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นปัญหาที่ตรงข้ามกันคือ ถ้าฝ่ายหญิงไม่ค่อยมีอารมณ์เนี่ย ฝ่ายชายจะรู้สึก หงุดหงิดงุนง่านเลย แต่ฝ่ายหญิงเนี่ย ถ้าฝ่ายชายไม่มีอารมณ์ก็หงุดหงิดน้อยหน่อย มีงานให้ทำนะคะ
ค่ะ
มีเรื่องให้ดูลูกเต้านะคะ ก็สรุปว่าจะตรงข้ามกันนิดนึง แต่ความไม่สมดุลกันทางเพศเนี่ย เจอได้เยอะมากแล้วก็
อืม
การที่จะแก้ไขกับเจรจาต้องคุยกัน และสังเกตเราอยู่กันมานานค่ะ เรารู้ว่าทำไมเขาถึงจะมีอารมณ์ทางเพศ
ค่ะ อา
ทำไม ถึงจะไม่มีอารมณ์ทางเพศ
รักคืออะไร